ค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกคน วัน เดี๋ยวนะคะทุกคนวันจันทร์ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมติว่าท่านไม่ชอบนะคะก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ เอฟ ซี จะสามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันก่อนอื่นไปรับชมวันที่ยี่สิบเก้าก่อนทุกคนว่าเข้าหรือหลุด ทุกคนค่ะใจจับคู่หลุดมาสามวันติดแล้วนะคะทุกคน ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามานะคะทุกคนค่ะระวังวันที่สามสิบหลุดนะคะทุกคน ใจให้เด่นสองและหนึ่งมา สอง เจ็ด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ศูนย์จับค่ะทุกคนสอง สามบริจับให้พี่น้อง <laughs> จงไว้ให้เพิ่นออกนะคะทุกคนเด่นมาสองนะคะเลขเด่นประจำวันหลุดหมดเลยนะคะทุกคนทั้งหนึ่งและหกนะคะสำหรับลาวสตาร์วันที่สามสิบใจคิดว่าน่าจะหลุดเนาะทุกคนก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะว่าจะตามต่อไหมถ้าตามก็อย่าตามเยอะนะคะทุกคนเบาๆเพราะหอมปากหอมคอได้พี่น้องเด้อบาทหนึ่งสองบาทนะคะทุกคน สำหรับวันที่สามสิบนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้ใจได้เด่นมาอยู่ที่ห้าและสี่ทุกคนคะ สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะมีเข้ามีหลุดกันทุกวันนะคะทุกท่านถ้าท่านไม่ชอบก็ สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบของ เอฟ ซี นะคะมาดูกันค่ะ ห้านะคะห้า สอง สอง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า สี่ค่ะ สี่ สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สาม สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะคู่ตัวเด่นวันนี้ห้า สี่ สี่ ห้านะคะทุกคน เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคน คู่ที่ชอบเด้อพี่น้องคู่ที่ชอบเจมักสี่เจ็ดเจ็ดสี่พี่น้องมักก็ตามเจใดบ่มักผ่านเด้อค่ะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดนะคะทุกคนเบิ้ลประจำวันคือ สอง สองและเจ็ด เจ็ดเลขสองกับเลขเจ็ด เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นรอบเช้าห้าและสี่เด่นประจำวันสองและเจ็ดเป็นห้า สอง สอง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ค่ะสี่สองสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ติดคู่ที่ชอบสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะส่วนห้าสามสามห้าสี่สามสามสี่สี่เก้าเก้าสี่ ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าท่านชอบท่านสามารถตามใจได้ถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถ เลื่อนผ่านได้สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะสีขา ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันจันทร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ ใจก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะสุขๆมันๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมักกูใดก็ขอให้เข้าทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะสวัสดีค่ะ